เปลี่ยนบรรยากาศลอยกระทงตามแม่น้ำลำคลองมาลอยกระทงรอบโบสถ์ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีพี่น้องประชาชนได้ไปร่วมในพิธีอย่างคึกคักครับเพราะนอกจากจะแปลกจากปกติทั่วไปที่ลอยกันตามแม่น้ำลำคลองและยังเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศสร้างสีสันอย่างสวยงามรวมทั้งยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความสวยงามและทำให้มีผู้สนใจมาร่วมลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคากันอย่างคึกคักมากยิ่งขึ้นผู้สื่อข่าวรายงานว่างานประเพณีลอยกระทงรอบโบสถ์ของวัดบรรพตารามหรือวัดใต้ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่แปลกไม่เหมือนที่ใดในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ซึ่งเป็นวันลอยกระทงบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเหมือนเช่นทุกปีเนื่องจากยังคงมีประชาชนแห่กันไปลอยกระทงรอบพระอุโบสถที่สร้างอยู่บนเนินเขากันเป็นจำนวนมากเพราะนอกจากจะแปลกและเป็นการสร้างสีสันให้สวยงามตื่นตาตื่นใจแล้วยังสามารถดึงดูดประชาชนและนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความสวยงามและทำให้มีผู้สนใจเดินทางมาร่วมลอยกระทงเพื่อชมความสวยงามกันมากยิ่งขึ้นครับโดยการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่วัดบรรพตารามหรือวัดใต้ในปีนี้นอกจากจัดให้มีการประกวดนางนพมาศอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารตระการตาแล้วยังจัดให้มีการแสดงรำวงแบบย้อนยุคเหมือนในอดีตเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ต่อไปซึ่งในการลอยกระทงรอบพระอุโบสถในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการช่วยลดมลภาวะสิ่งแวดล้อมไม่ทำให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสียแล้วอย่างง่ายต่อการเก็บทำลายรวมทั้งยังเป็นที่ชื่นชอบสร้างสีสันไม่แพ้การลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองอีกด้วยครับสำหรับบรรยากาศการลอยกระทงรอบพระอุโบสถที่วัดบรรพตารามในปีนี้มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมาร่วมลอยกระทงเป็นจำนวนมากเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศการลอยกระทงตามแม่น้ำลำคลองรวมทั้งเป็นช่วงที่มีบรรดานักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมาสัมผัสกับอากาศที่เริ่มจะหนาวเย็นตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ถือโอกาสมาร่วมลอยกระทงรอบโบสถ์ในครั้งนี้ด้วย
ใจพลังศรัทธาปัจจัยหยอดลงตู้เลยครับอาจจะเป็น20 บาท50 บาทพระเดชพระคุณเจ้ากันเนาะ สาธุ หยอดปัจจัยลงตู้แล้วแต่กำลังใจกำลังศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเราเนาะ5 บาท 10 บาทปัจจัยหยอดลงมานิพยังพันเต สังฆทานานิ สะปริวาราสังฆทานานิ สาปาริวารานิยมจังวุฒาปจายโน ยัตตาโลธรรมโมทานิอาชุดต่อไปก็คือก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่ลอยกระทง
ค่ะสำหรับดิฉัน ดิฉันคิดว่า ได้ประสบการณ์ค่ะ
เสียงร้องแสบหูเลย หมายเลข3ครับ ตอนนี้ยิ้มสิลูก ยิ้มไม่ได้พูดหมายเลข14 10 100เดียวโอ้ยผมยาว200ผมมองเห็นเชียงใหม่นน มีส่วน ส่งเสริมวัฒนธรรม
นอกจากเรานะคะจะช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่มีการเล่นตะกร้อเล่นกีฬาค่ะ ค่ะสำหรับนะคะ
ซุมเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวนนะซุมเจ้าดอกน้อง อะไรเป็นแต่กลับแต่ตนกำลังเสียก็ยกกันพวกมาบนน้ำกันเวลา